อย่าปล่อยให้ความโชคดีของคุณหลุดลอยไป ฝากให้เอ็กซ์เทวดา เป็นคนดึงตัวเลข ออกมาจากความฝันของคุณ เพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคให้นะครับ ความสำเร็จจะไม่เดินมาหาคุณ ถ้าหากคุณไม่ก้าวไปหามัน ฝันเห็นฟ้าผ่าทำนายได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันว่าเห็นฟ้าผ่าลงมาทำนายฝันได้ว่า ผู้ฝันจะมีความเจริญอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ที่จะมารบกวน และจะมีโชคเล็กๆน้อยๆจากการเสี่ยง หากผู้ใดฝันเห็นฟ้าผ่าลงมาที่ต้นไม้ จนเกิดไฟลุกท่วมทำนายได้ว่า ผู้ฝันจะลงมือทำสิ่งใดๆก็ตาม จะมีผู้ใหญ่รับรู้ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีสำหรับผู้ที่ฝัน หรือกำลังมีปัญหาอยู่แล้วนั้น ให้ขอคำแนะนำกลุ่มคน หรือบุคคลที่อยู่ในสายงาน ปัญหาของคุณ จะหมดไปและจะแก้ไขได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ฝันลักษณะนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพ เกี่ยวข้องกับ การปวดกระดูก ปวดข้อต่างๆให้มาก ความโชคดีนั้น ส่วนใหญ่แล้ว จะได้ลาภมาจากความเสน่หาเป็นสำคัญ หากผู้ใดฝันว่า ตนเองถูกฟ้าผ่าทำนายฝันได้ว่า จะหมดเคราะห์ ทุกข์ยากจะหายไป โชคลาภจะมีเข้ามาสู่ตัวผู้ฝันอย่างมาก ทรัพย์สินสมบัติเงินทอง อาจจะมีการถ่ายโอนในเร็ววัน โดยไม่ต้องร้องเพลงรออีกต่อไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว การฝันว่าตนเองถูกฟ้าผ่านั้นจำเป็นต้องทำการแก้ฝัน เพื่อตอบสนองความฝัน หรือเร่งให้ความฝันนั้นเป็นจริงเร็วขึ้น มีวิธีการดังนี้คือ การบูชาเทวดา ด้วยน้ำเต้า3ลูก แตงกวา3ลูก จุดธูปใต้ต้นไม้ใหญ่ จะเป็นการเร่งความฝันให้เป็นจริงได้เร็วขึ้นอีก ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันว่าฟ้าผ่าหรือเห็นฟ้าผ่า 7 1 4 9 หรือ 3 อย่าลืมนะครับ ตัวเลขนั้นมีโอกาสสลับตำแหน่ง และสลับขึ้นสลับลง ก็ขอให้พิจารณาให้ดี ขอให้ทุกๆท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ